สวัสดีเด้อจ้าทุกๆคนมื้อนี้นะคะออมสินกับตาหมูนะคะก็ไปสวนซึ่งที่ออมสินกับตาหมูเฮ็ดนะคะก็จะเป็นวันเสาร์นี้นะคะ ทุกคนค่ะนี่จ้ะเอาอิหยังออกมันบ่ค่ะเอาพลาสติกออกเนาะจ้ะเพราะว่าลมมันแห้งมันปลิวออกไปหมดเลยนะออมสินกับตาหมูนะคะก็เลยต้องมาแก้ค่ะ ทุกคนค่ะ ดึงพลาสติกออกไปมันหมดก่อนนะคะแล้วก็ปรับมุมใหม่นะคะให้มุมนี้นะคะ เป็นประตูทางเข้าค่ะ อีกมุมนึงที่เคยเป็นประตูทางเข้าเนาะจ้ะเนาะให้ปิดนะคะ เพราะว่าลมมันมาทางนั้นแห้งเนาะจ้ะเนาะตอนแรกนะคะที่เฮ็ดกันนะคะ ดึงพลาสติกออกเสร็จแล้วนะคะเฮาต้องมาขุดนะคะ แบบนี้นะคะให้มันลึกนะคะ เวลาเฮาถมพลาสติกนะคะ มันก็สิได้แน่นหนาแต่เอาจริงๆล่ะปีหน้าก็คงจะต้องเปลี่ยนพลาสติกใหม่เนาะค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าพลาสติกนะคะ มันขาดแล้วเอ่อปีนี้ก็คงจะใส่เป็นปีสุดท้ายแหละค่ะซื้อของถูกมาเฮ็ดจังไดได้พ่อพี่น้องเนาะค่ะเนาะก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ ก็ต้องขยันนะคะขุดดินแบบนี้ไปเลยนะ ช่วงเนี้ยนะออมสินบ่รู้เป็นหยังพ่อพี่น้องก็หลังจากที่ติดโควิดมาและหายดีนะ รู้สึกว่าร่างกายนะมันบ่ค่อยเต็มที่นะเฮ็ดนิดๆน้อยๆนะคะก็เมื่อยล้านะคือใจนี่คืออยากพักผ่อนมากนะเอาจริงๆคือแทบจะบ่อยากเข้าสวนเลยนะคะอยากจะไปเที่ยวหรืออยากจะไปเดินป่าเล็กๆน้อยๆก็กลับบ้านประมาณนี้นะรู้สึกว่าร่างกายมันบ่พร้อมอะทุกคนก็บ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นแม่นเป็นแต่ออมสินผู้เดียวนะคะตาหมูนางก็จะเป็นเหมือนกันคือนางจะเมื่อยมากเลยหลังจากหกโมงแลงไปจังซี่แม่นบ่นางจะล้าเลยรู้สึกว่านางบ่ไหวจังซี่น่ะนางจะเข้าไปนอนก่อนเบรกหนึ่งชั่วโมงนะคะหลังจากตื่นนอนเสร็จนางก็ค่อยมานั่งกินชีสกินหยังเสร็จประมาณ สองสาม ทุ่มค่อยไปนอนจังซี่ทุกคนโอ้ยข่อยคิดว่ามันเกิดจากเอฟเฟกต์ของอ่าจากอาการหายป่วยหรือเปล่าข่อยก็บ่แน่ใจนะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นล่ะค่ะ <laughs> โอ้ยเฮ็ดงานคือเก่าพ่อพี่น้องเมื่อยปานใดก็เฮ็ดงานคือเก่าจ้ะเอาคุ้มพลาสติกไปเนาะจ้ะเนาะถามว่าพลาสติกขาดเนี่ยบ่ขาดค่ะทุกคนค่ะมันก็ถือว่าปีนี้ใช้ได้นะคะแต่ว่าปีหน้าคือต้องเปลี่ยนพลาสติกใหม่เนาะค่ะเนาะก็สิประมาณนี้แหละมื้อนี้ออมสินกับตาหมูได้อิหยังมากินข้าวแน่แม่นบ่ค่ะอยู่สวนนะบ่ได้เอาหยังมาเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ารู้สึกร่างกายคืออยากเฮ็ดอิหยังนิดๆน้อยๆนะคะแล้วจะกลับไปพักผ่อนเนาะจ้ะนางนะคะหลังจากคุ้มพลาสติกนะคะนางก็พยายามนะคะเอาดินไปกบอ่าใต้พลาสติกเนาะค่ะฝั่งทางนี้ก็ซอยกันค่ะเอาดินมากบนะคะทุกคนค่ะซึ่งขุดดินลงไปน่ะมันขุดตื้นเกินไปนะให้ตาหมูนางขุดนางก็ขุดตื้นนะคะทุกคนค่ะเพราะนางเมื่อยนางล้านะคะทุกคนค่ะมันจะบ่คือจังสิออมสินขุดเนาะจ้ะก็เลยนะคะพากันหาดินนะคะมาถมนะคะพลาสติกนะคะให้มันแน่นๆไว้ก่อนเนาะถามว่ามันมั่นคงบ่ออมสินเว้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอืมเพราะว่าหม่องบริเวณเนี่ยคือขุดหลุมอ่ะบ่เยอะนะคะขุดหลุมตื้นเกินไปหลังจากจัดการอุโมงค์ผักเสร็จเนาะจ้ะออมสินนะคะกลับมาดูเอ่อบัวหิมะนะคะทุกคนค่ะว่าบัวหิมะที่ออมสินกบไว้เนาะค่ะใส่สูตรคุณคะแม่เนาะจ้ะว่ามันสิยังเหลืออยู่บ่นะคะเออสรุปแล้วก็เหลืออยู่นะคะเพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนอ่าธันวาเนาะจ้ะเนาะออมสินกบไว้นะคะตอนนี้ก็จะเป็นอ่ากลางๆเดือนอ่ากุมภาแล้วนะก็ถือว่าโอเคค่ะแต่เอาจริงๆในความคิดของออมสินก็คือแบบว่าถ้าเฮาแบบเนี่ยสะดวกเฮาก็ใส่แบบนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะใส่วิธีนี้เนาะค่ะขุดหลุมฝัง ลึกๆนะคะ แล้วก็กลบนะคะ แล้วก็เอาผ้านะคะ มาปิดไว้นะคะจะจะเป็นลังหรือว่าจะเป็นกระดาษอีหยังก็ตามนะเพิ่มความอบอุ่นไปอีกรอบนึงนะคะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ เห็นบ่ค่ะก็ยังพอได้กินอยู่นะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครมีช่องฟรีซนะคะอย่าเอ่อที่มันช่องฟรีซหลายๆนะคะ ทุกคนค่ะก็เอาใส่ช่องฟรีซนะคะไว้เลยดีกว่าเนาะจ้ะเนาะคือหั่นให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นลูกเต๋านะคะสำหรับคนที่ชอบกินอ่าเขาอีหยังนะทับทิมกรอบอะนะทุกคนเออนั่นล่ะเฮ็ดเฮ็ดแบบนั้นไปเลยนะคะ มันก็สิดีนะ โอ้ย ทุกคนเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายดอกค่ะเฮ็ดนิดๆหน่อยๆก็ดื่มกาแฟกันเสร็จเนาะค่ะก็พาทุกคนไปเบิ่งต้นดาฟโฟดิลนะคะ อยู่ล็อกหกค่ะ แต่ว่าเบิ่งบ่เท่าใดดอกค่ะตาหมูก็สิเหยียบดาฟโฟดิลเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ามาตัดนะคะ ต้นกุหลาบป่าออกไปค่ะ ที่เอามีดมานี่นะคะ ก็คือเพื่อที่จะตัดแบบนี้ล่ะค่ะ ทุกคนค่ะตัดกุหลาบป่านะสิใส่เลื่อยนะจ๊ะปีหน้าก็บ่ฮู้ว่าสิแล้วบ่แล้วเนาะจ้ะคลิปนี้นะคะออมสินกับตาหมูขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่นะทุกๆคนบ๊ายบายจ้ะ